กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่าน วันนี้เราไปอยู่ที่ สวนนันทนาการ เราจะมาสัมภาษณ์คนที่มาวิ่งสวนนันครับหลายคนจะงงว่า เอ๊ะ สัมภาษณ์เรื่องอะไร เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ application ตัวหนึ่งครับที่จะ มีมาให้คนที่วิ่งสวนนันเท่านั้นจะเล่น มาดูกันว่าเขาจะคิดเห็นกันยังไงนะครับ เราไปชมกันดีกว่าครับ ไป ปกติมาวิ่งสวนนันบ่อยปะครับ
ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
ก็ทุกอาทิตย์ครับ
ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่อะค่ะ
ไม่ค่อยบ่อย
เวลามาวิ่งนี่ทำอะไรไปด้วยครับ ระหว่างวิ่ง
ใหญ่จะวิ่งอย่างเดียวแล้วก็เดินมา
ก็ฟังเพลงค่ะ
พูดคุยกับเพื่อนค่ะที่มาวิ่งด้วยค่ะ
เล่นโทรศัพท์
จะถามว่าถ้าเกิดมี application มาให้เล่นระหว่างที่คุณวิ่งไปด้วยเนี่ยผ่านมือถือเนี่ยคุณจะสนใจไหมครับ
สนใจค่ะ
ใจครับ
ก็น่าจะดีครับ เพราะว่าอาจจะทำให้มีการแข่งขันมากขึ้นช่วยในการออกกำลังกายได้ดี
ถ้าสนใจเราจะอธิบายรูปแบบของ application นะครับ
application Your Run คือเกมวิ่งที่ไม่ใช่แค่เกมธรรมดา คุณสามารถเก็บสถิติของคุณผ่านมือถือได้ด้วย เพียงแค่คุณล็อกอินเข้าแอป Your Run คุณสามารถแข่งกับเพื่อนได้ โดยระยะทางจะนับเป็นรอบของสวนนันทนาการแห่งนี้ และแต่ละสัปดาห์เราจะจัดอันดับผู้เล่นที่มีค่าสถิติดีที่สุด ยี่สิบ อันดับแรก แชร์ผ่านทาง Facebook ของผู้ใช้แอปนี้ครับ
แล้วมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับ application ตัวนี้ว่าแบบเสนอแนะอะไรไหมจะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ถ้าจะผลิตขึ้นมา
ดีค่ะคิดว่ามันคงจะแบบ ช่วยให้คนแบบมาออกกำลังกายมากขึ้นเพราะว่ามันมีอย่างอื่นที่ทำให้เราเพลิดเพลินอะเวลาเราออกกำลังกาย มันมาสนุกดีถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเล่นด้วยแล้วเราก็มาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้มีเร็วๆ application เร็วๆค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นสีสันสดใสก็น่าจะดีค่ะก็จะได้ดูแบบน่าใช้
เผยเอาหน้ามาเผยแพร่ที่ไม่ใช่แค่สวนนะครับ
มากกว่าสวนนั้นอื่นจะได้รู้ด้วยจะได้แบบออกกำลังกายด้วยกัน
ต้องลองใช้ดูก่อนครับถ้าไงก็เดี๋ยวค่อยติชม
เฮ้ยเฮ้ย